สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวริศฟาร์มค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อที่ฮ้อนฮ้อนฮ้อนคักค่ะพี่น้อง บ่มีฝนเลย มีแต่เสียงฟ้าฮ้อง มีแต่ลมมาค่ะ ฝนก็บ่มี จักไปอยู่ไสเบิด หญ้าก็แห้งเบิดแล้วพี่น้อง บ่มีหญ้าให้งัวกิน เดี๋ยวมื้อนี้นะคะ เจี๊ยบจะพาไปเบิ่งแปลงหญ้าที่เฮาได้ปลูกไว้ตั้งแต่ก่อนหน้าฝนปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ช่วงนี้คือช่วงหน้าแล้ง เฮาจะบ่ได้หดน้ำหญ้า จะมีหญ้ารูซี่ หญ้ากินนี่นะคะ ที่เฮาบ่ได้หดน้ำเลย พาพี่น้องไปเบิ่งนะคะ ว่ามันจะเป็นแบบใด มันแห้งแค่ใดนั่นเอง แล้วก็เฮารอน้ำฝนค่ะ ทุกปีฝนก็สิตก หญ้าเฮาเขียวแล้วนะคะ ช่วงนี้ แต่ว่าปีนี้บ่มีฝนเลยค่ะ แห้งหลายค่ะ แล้วเฮาเฮ็ดจั่งใดก็คือช่วงหน้าแล้งนะคะ ที่ฟาร์มของเจี๊ยบเนี่ยจะไปซื้อต้นข้าวโพดนะคะ จากชาวสวนที่ปลูกข้าวโพดขาย เฮาจะไปซื้อเอาต้นมาปั่นนะคะ ปั่นแล้วก็หมักไว้ให้งัวกินช่วงหน้าแล้งนั่นเองค่ะ แล้วเผอิญปีนี้มันแล้งหลาย บ่มีฝนแม้แต่น้อยเดียว ฮ้อนก็ฮ้อนค่ะ บ่มีลมเลย ลมก็คือลมเหมือนพายุฝนสิตกมา เฮาก็ดีใจว่ามันฝนสิตก มันก็มีแต่ลม ฝนก็บ่พอซุ่มย้อนเนาะค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นแปลงหญ้ารูซี่นะคะ เบิ่งดิล่ะค่ะ แห้ง บ่มีสีเขียวเลย อันนี้แปลงหนึ่งนะคะ อันนี้คือเฮาปลูกมาหลายปีแล้ว บางคนนะคะ โทรเข้ามาสอบถามว่า ปลูกหญ้ารูซี่ ถ้าช่วงหน้าแล้งบ่ได้หดน้ำ หญ้ารูซี่จะตายบ่ มันก็สภาพนี้เลยค่ะ แห้ง สีเหลือง เปลี่ยนสีเบิดแล้วค่ะ แต่ช่วงหน้าฝนมา ถึงน้ำฝนปุ๊บ หญ้ารูซี่ก็จะเกิดใหม่ ป่งใหม่เนาะค่ะ จะเขียวขึ้น ล้อมแปลงนี้นะคะ เฮาได้เอาขี้งัวมาใส่แล้วนะคะ มาโรยไว้แล้ว คือถ่าน้ำฝนอย่างเดียวเลยค่ะ แล้วมันก็จะมีอีกแปลงหนึ่งอยู่ฝั่งทางพุ้นนะ อันนั้นก็คือปลูกปีที่แล้ว ที่เฮาเคยเฮ็ดคลิปตัดหญ้ารูซี่ไปแล้วนะคะ แปลงนั้นก็แปลงที่งาม อันเฮาก็ช่วงหน้าแล้งนี้เฮาจะปล่อยให้งัวให้ควายเล็ม บ่ได้หดน้ำตัดให้มันกินเนาะค่ะ เฮาจะปล่อยให้งัวให้ควายมาเล็ม แต่ว่าช่วงเดือนเมษามานี่บ่ได้ปล่อยงัวออกมาเลยค่ะ เพราะมันบ่มีหญ้า จะให้ควายนะคะ ยึดกินหญ้าเบิดเลยนะคะ บ่มีหญ้าป่ง ป่งบ่ทันเลยค่ะ แห้งหลาย ปีที่แล้วก็ยังว่ามีฝนนะคะ เดือนเมษามา ตั้งแต่ปลายมีนา ปลายเดือนมีนา ฝนตกแล้ว แล้วก็เมษานี่คือหญ้าเริ่มเขียว แต่ว่าปีนี้นี่บ่มีเลยค่ะ แห้งหลาย นั่นที่เห็นสีแดงๆ ก็แปลงหญ้ารูซี่นะคะ แม่นหมดเลย แห้งคัก เบิ่งติล่ะค่ะ บ่มีสีเขียวเลย ถามว่าเฮามีบ่อน้ำบ่ที่จะเอามาหด มีค่ะ แต่เฮาบ่หด มันบ่คือน้ำฝนไหมค่ะ แล้วหญ้ามัน ถ้ามีงัวน้อยๆ น่ะ เป็นตาหด ตัดให้งัวกินอยู่ แต่นี่ถ้ามีงัวจำนวนหลายมันบ่ไหวค่ะ เขาก็ใช้วิธีช่วงหน้าแล้งมันจะมีชาวบ้านนะคะ ที่เพิ่นปลูกข้าวโพด ข้าวโพดหวานนะคะ ปลูกข้าวโพดขาย เขาก็จะไปขอซื้อต้นข้าวโพดที่เขาหักออกแล้วนะคะ มาปั่น มาหมักให้งัวกินนั่นเองค่ะ นี่ก็คือแปลงหญ้ากินนี่เฮาเนาะค่ะ แห้งคัก แห้งแล้วก็คล้ายๆ หญ้าคานะคะ คนบ่ฮู้ก็คิดว่าเป็นหญ้าคานั่นแหละค่ะ ที่จริงมันเป็นหญ้ากินนี่ค่ะ แปลงนี้เฮาบ่ได้ปล่อยให้งัวมากินนะคะ ตัดให้งัวกินอย่างเดียว แล้วทีนี้พอช่วงนั้นฝนบ่ตกนะคะ เฮาก็ไปตัดข้าวโพด เฮาก็บ่มีเวลามาตัดหญ้านี่ให้งัวกิน มันก็เลยปล่อยให้มันแห้งค่ะ เดี๋ยวรอเบิ่งช่วงหน้าฝนนะคะ ว่ามันจะเป็นแบบใด หญ้ากินนี่นี่เฮาก็ยังบ่ทันได้เคยทดลองนะคะ ว่าปล่อยไว้แบบนี้แล้วมาหด แล้วรอฝนตกมามันจะเป็นแบบใด มันจะเกิดดีคือหญ้ารูซี่บ่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเฮาจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะ พร้อมกับหญ้ารูซี่ค่ะ ว่าหญ้ากินนี่สีม่วงที่เฮาปลูกไว้เนี่ย หน้าฝนมามันจะงามคือหญ้ารูซี่บ่นั่นเองค่ะ คลิปนี้เจี๊ยบกะฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของช่องวริศฟาร์ม โอ้ย ฮ้อนหลาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเจี๊ยบนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ